สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเมิดสู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็พ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง เฮาได้เมนูปุ๊บมื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาได้เมนูไก่เนาะ
ไก่อีหยังเกาะ ไก่บ้าน ไก่ลาด ไก่เหนียว
ไก่เหนียวพี่น้องเอ้ย ไก่ซื้อ
คันไก่บ้านก็สิมีได้พี่น้อง มันแพง
โอ้ ป้าก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ย ผมมีผักชีมุน
มื้อนี้เฮาสิเอ็ดนั่นเลยกิน
แล้วแต่
แล้วแต่ แล้วแต่ไผ
แล้วแต่ผู้จะเอ็ด
สงสัยแม่น้องวายุได้เอ็ดอีกแล้วพี่น้อง
อันนี้ได้หน้าที่คั่วอย่างเดียว
โอ้ย มีดบาดปานใด หั่นเอา หั่นเอาแต่เนื้อมันก็ได้
มีได้นะเนาะ เอามีได้ผ้า
เฮาไปตลาดมื้อนั้นเฮาซื้อมาพี่น้อง ไก่เหนียว คันไก่บ้านมันแพงเนาะ ตัวน้อยๆก็ 200 300 เนาะ
เออ แพงอยู่พี่นะ
บัดอยู่บ้านเฮานะโลละ 100 เนาะ สบายดีพี่น้อง เข้าครัวคือเก่าพี่น้อง
กำลังสิตำเครื่องไว้เนาะ
เครื่องแกง เฮามีได้ข่า
ดังขนาด แกงไก่ใส่ฟักทองพี่น้อง
ใส่ทุกอย่างที่มี
ฟักทอง ฟักทองหรือว่า มะอึ มะอูบนะพี่น้อง บ้านพ่อน้องวายุฮ้องมะอูบพี่น้อง มะอึ มะอูบนั่นแหละ ใส่ไก่ลงไปก่อนพี่น้อง ไก่ ไก่เหนียว ไก่หยาบเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องใช้เวลาแด่ มันจึงสิเปื่อย มะอึเฮานี่เด้ เชื่อตอนเลย
ไก่สุกแล้ว
มันเปื่อยไวบ่
อันนี้ก็ผักพี่น้อง ยอดตำลึงกับผักสี ผักหอม
อันนี้
อีตู่แห้ง
ผักอีตู่แห้ง จนแห้ง
มันมีได้อัน พี่น้อง ทูบสด
ซื้อมาเฮิงเลยแหละพี่น้อง
อาหารเช้ามื้อนี้ก็มีได้แต่แกงไก่อย่างเดียวพี่น้อง
ไม่ได้พิเศษหลาย ได้แต่แกงไก่ อันนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
นี่พี่น้อง หน้าตาออกมาแบบนี้ เฮาก็ต้องขอโทษหลายๆนะพี่น้องเนาะ ตอนเอ็ดมีได้ถ่ายพี่น้อง เนื่องจากว่ามัน <laughs> เสียง
เสียงรบกวน
รบกวนหลายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็เฮาฮ้อง ขนาดเฮาฮ้องยังได้ยินเสียงรบกวนคือเก่าพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บกะแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ย่องเอา ย่องเอาผู้เดียว
แบบว่า
ย่องก็ย่องเอาผู้เดียว
แกงไก่รวมมิตรนะพี่น้อง ได้ทั้ง
ฟักทอง
ฟักทองแล้วก็เบิ่งก็คือพี่น้อง
รสชาติมีธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ เสียดายไม่ได้ถ่ายตอน
ได้ตำลึงนำเนาะ
เฮ็ดเนาะพี่น้อง มา มาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
มาพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้อาหารจานเดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
มา มาพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน
ข้าวเช้าข้าวสายรวมกันหมดเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกรอบพี่น้อง โอ้ อากาศก็ฮ้อนแต่เช้าขนาด ข้าวเช้าเขานะประมาณ 9 โมงพี่น้อง 9 โมง 10 โมงพุ้นเด้อ
ข้าวก็ยังฮ้อนๆ พี่น้อง กับข้าวก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนพี่น้อง มาถ่ายพี่น้อง
แซ่บ
น้องว่าไก่งามพี่น้องเอ้ย
งามสุดๆ
ข้างทำบักเอิงก็ยังงามอยู่ ชิมเบิ่งบักอึกันพี่น้อง มันอยู่บ่
มันนะ นึ่งเลย
ซื้อหน่วยจักบาท
10 บาท
ซื้อเลยเนาะ มันหวานเนาะ หน่วยน้อยครับ
หน่วยละ 10 บาท
หน่วยส่ำสองกำปั้นเนาะ หรือว่ากว่าบ่ กว่าเนาะ
แฮมชอบเนาะ เอ็ด เป็นมุมกล้องใหม่พี่น้อง
ชัดเจนกว่าเดิมเนาะ
เออ อีก
มาอึ มาอึ น้องมาอึ
อาหารจานเดียวมื้อนี้พี่น้อง แต่ก็แซ่บ
หวานเดียวมาอึน้อย มันต้มหวานนี่คักเลยนะ มัน
ต้มใส่มะพร้าว
ต้มหวานกะทิเนาะ
ฮ้อน
แซ่บคือเก่าพี่น้อง สองคน
มา มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อ กินหลายๆ คนจั่งแซ่บ
ลูกไอ้ตอนน้อยอยู่พี่น้อง ลูกมาไกลอะ
ไก่หยาบ หยาบส้มหวาน ฮ้อน แห้งไม่ได้แล้วพี่น้อง คันมีล้างใหม่ แห้งตอนนี้พี่น้องสิว่ามีเสียมารยาท แกงไก่ฮ้อนๆ กับอากาศฮ้อนๆ มันเข้ากันหรือมันเรียกว่า
มื้อนี้ก็ยังฮ้อน แต่เช้า โอ้ คือเก่า เนาะ มื้อนี้ก็
สิกดให้พี่น้องเบิ่ง
ผักตัวนี้ก็พี่น้อง
เอาออกติล่ะ
ผักอีตู่พี่น้อง ให้ก็อยู่พี่น้องเอ้ย ไก่ก็
ต้องใช้ไก่อันพันปีพี่น้อง หยาบเหรอ มันต้องต้มไว้เป็นชั่วโมงพุ้นแม่น
เออ หมดแล้ว มื้อนี้ก็โอ้ได้เรื่องนะพี่น้องเอ้ย มันดี
แกงใส่หน่อไม้ด้วยเนาะ
หน่อไม้ก็ยังจะได้พี่น้องเอ้ย
ฝนยังมีตก ฝนเนาะ มันอายมันขึ้น ฮ้อน พี่น้องทราบว่าไก่ป่าบ่ มีแม่นพี่น้อง ไก่ป่ายังบ่ไปยาม
ยังไม่ได้ไปเบิ่งพี่น้อง ไก่ป่ากับซอยละ เออ แต่มันสิได้วีแววนั่นเลยพี่น้องเอ้ย เฮาได้จะมาย่างกินนะพี่น้อง ไก่ป่า โอ้ย คัก หอม
ลาบ ไก่ป่ามันแตกต่างกับบ้านนะ บอก
ต่างแล้ว นั่นแหละพี่น้อง กินข้าวแล้วนี่แหละ เดี๋ยวพ่อน้องวายุสิไปเบิ่ง ไปเซอไว้อีกพี่น้อง เซอมันหลายลางแน่ เมื่อวานไปเซอลางหนึ่งพี่น้อง
มันได้สิเหลือเลยบ่ ไก่บ่
อยู่ภูอยู่ผาพุ้นแหละพี่น้อง มันเซอกัน
แซ่บกว่าเก่าพี่น้อง
เฮ็ดแต่น้ำมีหลายพี่น้อง
น้ำสูตรมีหลายบ่
เพราะว่าแรกๆ น้ำก็หลายอยู่ เพื่อไก่เปื่อยน้ำนี้
กินข้าวกับเหื่อแตกเหื่อแตกพี่น้องเอ้ย ของก็ฝนตกก็มีตกเนาะ ฮ้อนเนาะ สูตรน้ำมันคักเนาะ
กินตอนเหลือก็พอแต่กระดูกเนาะ
อิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย เหลือแต่ตอนน้ำหมดพี่น้อง ให้ดีน้ำ
ผักเอาพี่น้อง ผัก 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 ผัก
เนาะ
กว้างเนาะ
แซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้นะ อาหารจานเดียว อาหารจานโปรด แกงไก่ใส่ฟักทอง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว สบายดี
สบายดี